ครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผมในเกม Archero EP 3 นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบู๊กันต่อเลยนะครับ ล่าสุดไปได้ 31 ด่านนะครับ ลุยเลย เดี๋ยวลุยกันต่อเลยนะครับ วันนี้น่าจะเล่นให้จบ เกาะนี้ไปเลยนะครับ เบสไปเหมือนเดิม ว่าเบสโหดมาก Let's go เบาเสียงนิดนึงครับ นี่ครั้ง EP 2 ผมโดนตัวนี้ไปนะครับ โดนเล่นไปหลังกำแพงนะครับ ตัวนี้ จี๊ดจ๊าดมาก โอ้โห ไม่น่าโดนเลยนะครับเมื่อกี้ จังหวะไม่น่าโดนเสียดายเลือด ไปครับ Attack โอฉลับนี่เลยครับฉลับนี่มันต้องสุดติ่งนะครับฉลับ โอเค สวย เดี๋ยวฉลับจะเห็นผลตอนเจอเยอะๆนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ critical มา นี่ครับ ดูฉลับดูฉลับดูฉลับ สวยครับโหฉลับนี่ถูกใจโจมาก ถูกใจโจมากครับ แต่ก็ยังติดกำแพงอยู่ดีนะครับ เอ้าโอ้ย headshot หรือกระสุนทะลวงดีครับ headshot ดีกว่าครับ headshot ดีกว่าครับ โอกาสฉลับโดนเยอะ โอเค เบาเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวมันดังไป Let's go ฉลับสวยครับนี่ฉลับโอ้โห เป็นไงครับ headshot เข้าไป เกมนี้มาดีครับ เกมนี้มาดี เอ้ากระสุนทะลวงด้วย โอ้โห สวย สวยครับ สวย นี่เราน่าจะ damage มหาศาลแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูมันฉลับนะครับ มาลุ้นกันนะครับ สนุกครับ หลังชิดกำแพงไว้ สวยครับ สวยครับ สองตัวอีกสองตัวอีกสองตัววุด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 มันเดินเร็วเหลือเกิน อีกทีอีกทีอีกทีดิ ยอดเยี่ยมครับเกมนี้ยอดเยี่ยมน่าจะผ่านได้นะครับ ขอดาวอมตะมาดาวอมตะมาดาวอมตะมาสวย ได้ skill ดาวอมตะมาครับไปต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินใกล้ไป มาดิครับก็มาดิครับ ไปครับ11แล้ว ตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจนะ เราจะเอาชนะเกาะนี้ให้ได้ สวยสวย สวยครับ สวยครับสวยครับสวยครับ นี่เลยครับไอ้โบโบโบ โบไปโบเขาโบไปดิ โบไปดิติดสถานะ ฟ้าผ่ามั้งครับ น่าจะเป็นฟ้าผ่านี่ headshot โหเป็นไงอะ ดอกเดียวหงาย เลือดไม่เอาครับไปต่อ เพิ่มพลัง damage อย่างเดียวเรา เลือดไม่ต้องเลือดไม่ต้อง เลือดไม่ต้องครับ สวยครับสวย สวยพี่สวย แจ๋วแจ๋วทีนี้แจ๋วชอบ นี่ครับสายฟ้าโบะกันสักครู่เนี่ยครับนี่ โบโบ ไป ใครก็ได้ใครก็ได้งานนี้ใครก็ได้ สวยครับ พิษ HP ธนูข้าง ผมขอธนูข้างแล้วกันนะครับ หลังๆไปเดี๋ยวมันเจอวิ่งมั่วได้ จะได้โดนฉลับได้ เจอบอสแล้วตัวที่2แล้วครับเรา โอ้ยปล่อยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ใกล้แล้วครับ โอ้โดน160เสียดายมากขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยสวย แจมโบ๊ะครับไปต่อธนูพิษมากระสุนพิษมากระสุนพิษมาไม่ถึงไม่เป็นไร ไปต่อเรา ข้างคาวมันจะพุ่ง สวย ไม่น่าโดนเมื่อกี้ สวยไปเวล7แจ๋วแจ๋ว หน้าหลังหน้าหลังเพิ่มพลังโจมตีหน้าหลัง เพิ่มพลังโจมตีไปครับ เฮ้ยเฮ้ย เกมนี้ถ้าแพ้ผมว่าผมจะซื้อตัวเลยนะ เสียดาย เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อยากได้หัวใจจังเลย โหความเร็วโจมตีผมก็อยากได้นะ แต่ผมต้องฟื้นพลัง ดันไป ดันออกไป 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 ผมไม่มีหัวใจให้สักดวง 26 ครับ ด่านนี้ผมว่าผมต้องได้หัวใจแล้วล่ะ ได้เลือดหน่อยละ โอ้ยไม่ได้เลือดเลยเหรอ เพิ่ม HP ครับ ผมต้องเพิ่ม HP แล้ว โอเค ฉาบอสครับเรา ใกล้ไปใกล้ไป ใกล้ไปครับใกล้ไป บอสตัวที่3นะครับ ใกล้ไปใกล้ไปอันตราย สวยสวยสวย สวยครับ attack มา attack มา เลือดก็ได้ อ้าวแจ๋ว let's go 840นะครับ เลือดนี้พอชนได้หลายตัวนะครับ ต้องมีสมาธินิดนึงนะครับ 31แล้วครับ เอ้ย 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 เอ้า โอ้ เสียดาย ผมไม่น่าชนเลยเมื่อกี้ ไปต่อครับเรา ไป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 ออกไปห่างๆ โหนี่ขนาดทะลุนะครับเนี่ยโอ้โหเจ็บเจ็บเหลือเกิน ธนูด้านหน้า2สัมผัสพิษครับธนูด้านหน้า2สัมผัสพิษดีกว่า โอ้มันยากเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน34แล้วครับ ว้าว ฟื้นพลังครับ สวย37แล้วครับ ไหนวะ โอ้โหอยู่หลังกำแพงเดี๋ยว สวยครับ โอ้โหไม่มีหัวใจให้ผมเลยว่ะ โอ้ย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 ดีจะไม่โดน แจม ฟรีด กระหายเลือดครับผมต้องการกระหายเลือดบวกบอสเลยครับตัวที่4โดดดิโดดดิมันจะกระโดดครับตัวนี้ เฮ้ยไม่กระโดดเว้ยเฮ้ย ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว เอาเลยครับทุกคน โอ้ยโอ้ยผมโดนผมโดน เรียบร้อยไอ้ตัวนี้ไม่กระโดดด้วยตัวนี้ไม่กระโดดสวยตัวนี้ไม่กระโดด มีโอกาสผ่านเกาะนี้นะครับ แอตแทกมาสวยครับโอ้โหแจมแจมแจมวันนี้ได้ดังใจขอเลยนะครับ โอ้เจ็บเจ็บ เจ็บครับถอยไม่ได้เมื่อกี้เหลือ400เลย หลบแบบดิจิตอลครับหลบแบบดิจิตอล ไป โอ้ยโอ้ย43นะครับเรา ไป แล้วยังไงวะนี่โดนพิษเราเข้าไปนะครับโอ้เลือดจะหมดแล้วเรา ขอพร จากโปลิงหน่อยครับฟื้นพลังหน่อยครับ ตอนนี้ผมเต็มมากขอเลือดหน่อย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 ดิ สวยครับ46แล้วนะครับใกล้จบแล้วเกาะนี้โอ้โห อะไรครับเนี่ย สวยครับแม็กแล้วว้าวว้าวว้าวฉลาดนี่คือเพิ่ม level up นะครับ ฉลาดนี่คือเพิ่ม level up นะครับเพิ่มพลังโจมตีชิ่งกำแพงไปครับ ใกล้จบแล้วครับ ลุย สวยเนี่ยมันจะชิ่งนะครับ โอ้ย โอ้ยสวยครับสวยครับสวยพี่สวยครับสวย หลบครับ โอ้ยหลบครับ หลังชนฝาเรา บอสตัวสุดท้าย let's go อย่าไปยอมแพ้มันเอ้าโหโกเลมเหรอแล้วยังไงวะโกเลมแล้วยังไงวะ โกเลมแล้วยังไงวะเฮ้ย หมุนเว้ยมันหมุนเว้ยตัวนี้เพิ่งเคยเจอหมุนเว้ยมันหมุน โอ้ เรามีทั้งชิ่งกำแพงทั้งยิงทะลุทั้ง headshot นะครับ ของเราเต็มมาก แพ้ไม่ได้แล้วแพ้ไม่ได้แล้วด่านสุดท้ายแล้ว สวยงามครับ เดี๋ยวค่อยให้รู้ว่าสนุก EP 3 นะครับผมโอ้ยสุดยอด อันนี้ผมไม่ได้ไปเล่นมาตาหากนะครับนี่เราเล่นพร้อมกับเล่นแล้วก็อัดไว้ดูเลยนี่ ได้มีความสามารถใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวรับของก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคนะฮะ สำหรับ EP ที่ 3 นี้เราก็ผ่านไปได้เดี๋ยวอัพไว้ก่อนเลยครับนี่ อัพอะไรบ้างครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวค่อยมาอัพนะครับ เดี๋ยวรับของก่อน วันที่2เอง วันเมื่อวาน EP 2ไม่ได้รับนะครับ โอเค เดี๋ยวขออัพอีกหน่อยครับ อัพให้เหรียญหมดไปเลยนะครับ เราจะได้เก่งขึ้นอีก มาครับ เปิดไปเรื่อยๆ มีอะไรฟื้นฟูความแข็งแกร่งพลังนะครับ อันนี้ได้อะไรความเร็วการโจมตี โอ้โหมันผมก็จะโหดนะฮะเนี่ย <laughs> ผมก็จะโหดได้เลือดอีกแล้ว เลือดเลเวล2ขึ้นมา300นะครับ600อัดได้หมดครับ อะไรล็อกก็เปิดมาอันนี้อะไรเพิ่มเลเวลเพื่อฟื้น HP 100โอ้ยอะไรกัด อะไรกัดวะ ไม่ได้สีม่วงสักอันเลยนะครับเรา damage ขึ้นมา 1,300 โอเค ครั้งสุดท้ายนะครับผมจบแล้วปากกาเหล็กคืออะไร ต้านทาน damage สวยงามนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอันนี้เราอยู่กับเกม Archero นะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะมาบุกเกาะนี้กันนะครับ ทะเลทรายพายุคังครับ สวัสดีครับ